ลงมาหวยป่ะลุงเอ้ย ลงมาหวยมาป่า
ตามนั่นล่ะ โอเคกันมา เพราะว่าป้าใหญ่มันสิบ่นั่นดอกมันสิลงมาหาเจ้าเบิดป้าใหญ่
ให้เจ้าลัดอยู่นี้ข่อยสิลัดอยู่เทิง
บ่เฮ็ดก็ให้
สบายดีพี่น้อง
มันเฮ็ดนี้ พอดีกับส่งเขาได้
เจ้าเฮ็ดแล้วแล้วของเจ้าน่ะ
นี่ยัง
ถ้าก็ได้ละ
รักกับสองรัก
แต่ก็จะได้สิป้าข้ามขืน
แล้วก็
สิเทียดตะตะขาตะนา
ทางยังขังดูเตือนกูมาอีกเลยนะไปกุกนั่นไปกุกนี่ แหลม นี่นะลงมา พอดีเลย
เดี๋ยวเขาเห็นก็ได้เดี๋ยวเขาเห็น
ไปตัดใหม่
ไป
เอาเจ้าสิตึกปลาก่อนตึกปลาก่อนแม่พง
โอ้ยมันก็พัง
หากับพัง
เออไปตัดใหม่มาก่อนเนาะ
เอาไม้คันเบ็ดเนาะ มีไม้แก่อยู่บ่ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวความหน่อย ไม่พอดีเราเห็นเม็ดอยู่แล้ว
บอนโศกบอนนั้นที่เจ้าเคยใส่ปลาซิวน่ะก็ไปตามีอยู่เด้ เพราะว่าปีนี้เฮ็ดนาเด้
นี่เจ้าน้องพ่อเลย
บนนั้นก็บนนั้นก็อู้ผักเนาะ
ใช้ได้เยอะ
ปลา
ปลาคือสิถึงร้าย
คือปีกายเนี่ยเขาเห็นปลามันเต้นขึ้นเนาะว่ะ แนวนี้ก็ขึ้นเนาะว่ะ
ฮะ
ไฟเอาผูกไว้
ปิดเลยเนาะ
ใช่
มันบ่มีอะไรเฮ็ด
เออพามาปลูกไว้เจ้านะ
ได้บ่ได้ใส่
โอ้ยหักมาเลย ห้องเขา
เอาอันนี้มาปลูกเนาะ
เอาอันเดียว เมื่อแข่งป่าเฮ็ดเฮ็ดบ่มีคนเฮ็ด
โอ้ยข่อยตีมาเห็นเฮ็ดให้เขาเอาหั้นนะพ่อหน่อย อยากส่วนนั่นเข็มลงมาอยู่ เฮ้ยกับเมื่อยนะ เบิ่งก็เลยบริส่วน
โอ้โหเขาจะมาส่งเรื่อง
มันหลุดก็ออกบ่ได้ ออกโค้งมันบ่ได้มันลื้อ
เห็นแล้วเฮ็ดกอ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อเห็ดกอนี่นะ ดอกแข็งๆอันนี้นะโป๊กๆก็ได้ดอกเดียว ลงมา บ่ได้อีกแล้วบ่ เข้าเลยได้บ่พ่อน้องหลีด เฮ็ดน้ำหมาก
หาคันเบ็ดบ่ได้เนาะ
ได้อันนี้ได้คันเดียวบ่
บ่แม่นนี่ อันนี้ก็ตัดไปซื่อๆแล้วมันงาม
คันเพชรคิดนี่
มันหนักโหดมันว่า
พอดีเลย
เอาไว้เก็บมันงาม
เดี๋ยวปลาตัวใหญ่ถือ
ยอดโลกยอด
น้องหลีดเตรียมออกตึก แหเราขมุนเข้าไปทางใดเนาะ นี่
ปลูกมันใช่ปลูกผักนี่เอง ใช่
ปลูกมันคักแล้วพ่อน้องหลีดเอ้ย
ไม่เขียว
ใช่บ่ได้เสือกนี่
ก็นี่แหละ ให้ไปให้ขาด
คือผู้ชงแท้คือผู้เห็นบ่อนนี้ดี
ลองเบิ่ง ฟังขี้งัวบ่
ง่วงแล้วปัวกันลงนะ
ช่วยเขาปวก
ส่งมาได้ มันกินของเจ้าเบิดมันหนีเบิดนั่นแหละ
ว่าที่ถือไว้ครับ
สิบ่ได้จักโตเนาะ
เก็บหินดิ ไอ้พุ่งเหรอ
ข้ามไปเบิ่งเฮ็ดบัดนี้นี่ก่อน ก็
งามๆ เหมือนได้แต่200-300ลัง ไม่มันมาซื่อๆ
ต่อชื่อ
บ่มีบ่เฮ็ดก่อน
เอาไปเลยแหละ
ก็ยังว่าสิว่านทางนี้บัด ถอยออกดู
มีแต่ใบย่างยังบ่ยังมี
เนาะใช่นี่ แต่เก่านะหั่นเบิ่งดู บ่นี่นำบ่
เห็นบ่อน ลงบ่ได้นะแม่นอยู่มันบ่อน
บ่อยากม่นไปเลย
ได้ใหญ่กับเขาเฮจนบวม
เป็นง่ายเนี่ย ต้องนุ่มๆเนี่ยหยาดเฮกันครับปานนี้ ยืดยืดมาอยู่วะ นี่ทุกอย่างเลย
ได้บ่
บ่ได้เดี๋ยวได้จิตมันเฮา ยัง
ไปในใหญ่แล้วอ่ะ
ออกไป เดี๋ยวบ่ฮู้มันออกจิตเห็นจิตค่าแฮอยู่
จะฮู้ปะนาย
บ่ชื่นบ่ด่าขึ้นบ่มี ง่อยหาออกมากัน
ติ๊ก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 กับบ่มีวะ
บ่บอกจัดเลย
โอ้ หวยเฮาปีนี้
อันนี้โอ้ยมันก็ นี่แหละ
ระวังไว้สามบ่อนบ่
สามสี่บ่อน
ไปอยู่เตียงเตี้ยบ่ อยู่กับเตี้ยสองคนนี่ เขาไป
ฉันอยู่เชียงมา บ่เห็นมา
คือสิเหมาะอยู่ซะ เขาอยู่ไหนบ่เขาปลดเกิดไปเที่ยงบ่
เขาไปทำไมหรือบ่
กลับขึ้นมาแต่หวยมาลุกหญ้าพะลุงเลย หญ้าแถวเขา
คือนั่นก็คืองามอยู่หญ้าขึ้นลายก็งามคือเก่า คุยเหียใส่บ่ทาง
ดำจนเที่ยงขึ้นบ่าย เพื่อสิเป็นข้าวเป็นน้ำ ปีนี้ก็ถือว่า ไข่แน่อยู่ บอนไข่ หญ้าหลาย
ใคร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 
บอนอันจากที่บ่งามก็งามอยู่ บอนเคยงามก็ แต่หญ้านี่เนาะ หากะวิจากเพียนี่นะ
เขาวานพวกที่เขาตัดแต่คือเขายันได้เกี่ยวไว้แล้วเขาตัด ตอนนี้มันสาลง
พอยังเอาอีกนี่ยังอีกเนาะ โอ้ คือไปโคมหรือถืออีหยัง ขึ้นมาแต่เที่ยงไป
คือแฮก็บ่ได้ซะ เดี๋ยวจะเอาปลาในมาให้เบิ่งจักบาทสองบาทบ่ได้
บ่เคยมี ได้กระตาทั้งพ่อน้องหลีด
เฮ็ดสิแกงบ่แกง แกงข้างๆ ว่ะ <laughs>
<laughs> ซาแกงบ่ ปลาว่าสิได้กินปลาจักโตก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้ปลา อาหารคือกินบ่ค่อยคือเก่า อาหารข่อยง่ายๆ โลด
อิหยังก็พ่อน้องหลีด
อาหารข่อยคือหมากฮอยคือเก่าเลยคะแนน
หอยเชอรี่นะ
เออ
เออ
เอาอันขุดเอาคันนั่นเด้อพ่อ คันเจ้าหน้าเหือน
เออ สำคัญมันบ่
โอ้ ปีหน้าอาจจะได้หว่านเนี่ย
ไว้ให้งัว
เก่ง
เฮ็ดซะเตี้ย
เฮ็ดเตี้ยห้างอ่ะ มันบ่เก่ง มันเห็ดปวกสาบแน่ฮะ
ว้าว มีแต่เห็ดแดงบาดนี้
เห็ดแดง เห็ด
ผู้เห็ดเน่าหมดเลยพ่อใหญ่เอ้ย
จนจะเปื่อยเห็ดนี่
มันเปื่อยไวเห็นบ่
ผู้ ฝนตกมัน
มันไปเอามาแต่ไสผู้ สิเอาไปแกงได้เลย
เห็ดปวกสาบชุมมัน
เออ แต่เมื่อคืนนี่บ่จักอันนี้นะ
เช้านี่มันเก็บตอนลง
พู้นน่ะ จะเห็ดแดง โอ้ย เน่านำเลย เห็ดปวกดอกเดียว หญ้ามันก็เอาอีก โอ้
มันยังโลดแล้วมันเขาเดือดครับ
ทำไมคือแนงเดียวก็ได้น้อย มันก็เอาละติ
หักมา
ผู้ไม้อีหยังนี่
ไม่เห็นหลอด
<laughs>
ไม่เห็นหลอดเลยนะ
เอาค่ะ กินแล้วไปพอดีจีตำเหมือนเห็ดตาบนี่
ไผต่อเลย
บ่มี บ่มี
มีบ่ ต่อไผเลย
พอดีต่อ คิดว่าจะได้อิหยังแล้วมาให้มัน ก็หลาย เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม บ่มี บ่มีหยัง